จากหน้าตาแบบนี้สู่ ลุคนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เมย์มากับการแต่งหน้าลุคนี้เลยค่ะทุกคน ลุคนี้ราคาประหยัดสบายกระเป๋า แล้วก็เหมาะสำหรับยุคโควิดแบบนี้แน่นอน นอกเหนือจากเครื่องสำอางทุกชิ้นจะราคาประหยัด ราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วเนี่ย เทคนิคการแต่งหน้าวันนี้ยังแน่นขนาด แน่นแบบจุกจุกมือใหม่มือเก่ารับรองว่าได้ประโยชน์เหมือนกันแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าการแต่งหน้าในวันนี้มีเทคนิคยังไงบ้าง แล้วมันแต่งง่ายขนาดไหน เราไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยอ๋อแต่ถ้าเกิดใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครกด subscribe แล้วไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาหน้าสดกันแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ไปเตรียมพงเตรียมผิวให้เสร็จเรียบร้อยนะคะใครจะมาร์กหน้าจะทาผิวบำรุงยังไงทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ รวมถึงทากันแดดให้เสร็จเรียบร้อยด้วย หลังจากที่เราเตรียมผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาเริ่มลงรองพื้นกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าเมย์ขอฉีดสเปรย์น้ำแร่เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงรองพื้นค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นมากขึ้นไปอีกให้กับใบหน้าของเราสำหรับรองพื้นวันนี้นะคะ อย่างที่บอกเราจะใช้ของราคาถูกราคาประหยัด เมย์ก็เลยเลือกใช้เป็นรองพื้นแบบซองนะคะ วันนี้จะใช้เป็น Nami Make Up Pro Studio Full Coverage Filter Foundation ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรปกปิดแบบขั้นสุด จริงๆแล้วปกตินะคะเมย์จะใช้เป็นนามิซองสีดำซึ่งซองนั้นนะขายดีมากแล้วก็ดังมากๆ รวมถึงตัวเมย์เองเนี่ยก็คือใช้ค่อนข้างบ่อยในคลิปวิดีโอก็บ่อยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาออกซองใหม่นะคะ ออกเป็นรุ่นใหม่มา ที่เป็นรองพื้นแบบสูตรปกปิดขั้นสูงสุด วันนี้เมย์ก็เลยเลือกใช้เป็นสูตรใหม่ตัวนี้นะคะสำหรับซองนะคะจะเป็นสีชมพู สวยน่ารักมากๆนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็เป็นซองฝาปกติเลย เนื้อนะคะของเขาก็จะเกลี่ยง่ายค่ะ มีความเหลวนะ แต่ว่าไม่ได้เหลวเป็นน้ำนะคะ ทุกคนสามารถใช้นิ้วมือเกลี่ยได้เลยเช่นเดียวกัน แล้วตัวนี้นะคะมีความปกปิดแบบขั้นสุดทุกคนไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้อะคือใช้ตัวนี้เดี่ยวๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อสีของเขาค่อนข้างแน่นมากๆเลยอย่างที่เห็น อันนี้เป็นโทนสีเหลืองด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะกับอย่างเมย์มากๆเลย แต่ใดๆทั้งสิ้นขอบอกก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอของเมย์เลยเนี่ย เมย์เป็นมนุษย์หน้าคล้ำกว่าตัวกว่าคอนะคะ ฉะนั้นแล้วสีรองพื้นที่จะต้องใช้เนี่ยจะมีความขาวกว่าหน้า ฉะนั้นถ้าเกิดใช้รองพื้นลงไปแล้วมันดูขาวโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันพอดีกับผิวตัวผิวคอของเมย์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสูตร matte นะคะ รวมถึงปกปิดได้อย่างขั้นเทพกันน้ำกันเหงื่อได้แบบดีมากๆ ไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะ อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเมย์เกลี่ยไว้แล้ว เมย์จะรอให้เขาอะเซตตัวนิดนึง มันจะมีความตึบมากขึ้นนะคะ เมย์จะใช้ความตึบตรงนั้นค่ะมาลงกบรอยอารยธรรมที่มันเยอะ มากๆของเมย์นะคะ ก็คือเป็นการใช้แทนคอนซีลเลอร์นั่นเองตั้งแต่แรกเลยค่ะ เมย์ก็จะใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะในการกดมาปกปิดทีละจุดนะคะ เพิ่มเติมเพิ่มความปกปิดนั่นเอง สีมันดูขาวกว่าหน้าเนาะแต่จริงๆมันโอเคกับคอนะคะอ่ะเดี๋ยวเกลี่ยมาให้ถึงคอเลยอ่ะให้ดู แต่นี่คือเราต้องการความปกปิดที่มันตึบนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมย์ก็จะเน้นการกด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 นะคะ เพิ่มการปกปิดให้มันยิ่งกว่าเดิมเนาะตัวนี้ช่วยปกปิดรอยต่างๆ รวมถึงจุดด่างดำรอยทรงรอยสิวซึ่งนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ This is อารยธรรมที่แท้ true <laughs> แต่ว่าตัวนี้ที่เมย์ใช้มาเมย์รู้สึกว่าเขาไม่หนักหน้านะ แล้วก็เนื้อบางด้วยเกลี่ยง่าย มือใหม่เกลี่ยได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ applicator อื่นๆ ในการช่วยปกปิดก็ได้อะสำหรับส่วนตัวของเมย์เมย์รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะ ใครถ้าใช้นิ้วมือเกลี่ยก็คือใช้นิ้วมือได้เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดใครไม่ได้มีรอยสิวเยอะขนาดเมย์เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเพิ่มการปกปิดแบบนี้ก็ได้ ใช้รอบเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าของเมย์มันหนักหนักมากจริงๆทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเลยนะคะ การที่เราใช้รองพื้นมาเป็นคอนซีลเลอร์ในการเพิ่มการปกปิดตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทำให้โอกาสของการแบบสีที่เราปกปิดไปมันโดดเด้งอะลดน้อยลงนะคะ หรือถึงขั้นไม่มีปัญหาใดๆตรงนั้นเลย เพราะว่ามันคือรองพื้นเนี่ยคะที่เราใช้ทั้งหน้านั่นแหละ แต่แค่เราเอามาให้มันแบบ extra การปกปิดเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง นี่เมย์แบบลงแบบเบาๆนะ มันคือรองพื้นตัวนี้รองพื้นซองนามิตัวนี้เลย มันปกปิดดีมากจริงๆนะดูสิ คือน้องสิวที่มันนูนอะมันก็ยังต้องนูนอยู่นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเมย์มาลงครึ่งหน้าให้ทุกคนดูแล้วกันว่าพอเราลงแบบเต็มหน้าแล้วเนี่ยมัน full coverage ขนาดไหนเนาะแล้วก็จะกริบขนาดไหนค่ะ วันนี้เดี๋ยวเมย์จะใช้เป็น puff cushion นะคะ ในการลงรองพื้นเนาะอย่างที่บอกเดี๋ยวลงให้ดูแบบครึ่งหน้าก่อน จริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งหนึ่งของนามิที่แบบเมย์รู้สึกทุกรอบนะ สีเวลาเทจากซองมา มันจะดูแบบขาวมากทุกคน แต่พอใช้ไปแล้ว <laughs> มันไม่ได้ขาวขนาดนั้น มันค่อนข้างกลืนผิวเหมือนมันปรับให้เข้ากับผิวเราอะแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเฉดสีผิวนะทุกคนสำหรับใครที่สีผิวใกล้เคียงกับเมย์เนี่ยเมย์รู้สึกว่าสามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าต้องเป็นคน undertone ผิวเหลืองเนาะเพราะว่านามิเนี่ยทำผิวออกมาได้แบบโทนคนไทยส่วนใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนเมย์ลงครึ่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ย้ำอีกรอบมันต้องใกล้เคียงกับผิวคอของเมย์นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างใกล้เคียงแล้วก็อย่าลืมนะคะ นี่มีการจัดไฟเนาะไฟมันก็จะเข้าหน้าโดยตรงนะคะ ให้เห็นการปกปิดเดี๋ยวเทียบให้ดูกับก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราจะลง layer เดียวนะ แล้วดูการปกปิดนะ ปกปิดได้มากขนาดนี้ แต่ว่าเบาสบายผิวมากๆ ไม่หนักผิวเลยนะคะ ไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรมาเกาะหน้าหนักๆเลยทุกคนคือโอเคมากๆ work มากๆ แล้วที่สำคัญราคาซองละแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะสำหรับนามิเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อ matte อะแต่ว่ามันไม่ได้แห้งไวเลยทุกคนอย่างที่บอกใช้นิ้วมือเกลี่ยก็สามารถเกลี่ยได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เมย์เลือกใช้เป็น puff cushion เนาะมันก็จะ double ความ full coverage ได้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ อันนี้เชียร์จริงๆ อยากให้ไปลองนะ เดี๋ยวเมย์ไปลงทั้งสองข้างให้เสร็จก่อนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ต่อไปนะคะเมย์จะมา shading contour แบบเนื้อครีมหน่อย แต่ว่า อันเนี้ยแอบขอเป็นราคาแอบจะสูงขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันดีจริงๆทุกคนก็เลยแบบอ่ะต้องเป็นอันนี้แหละนั่นคือ Fenty Beauty นะคะเป็น Match Stix เนาะซึ่งมันดีมากจริงๆก็เลยเป็น item หนึ่งที่อยากแนะนำให้ตำกันนะคะอันนี้เมย์ก็จะใช้กับแปรงเนาะลักษณะการ shading มันอยู่ที่กรอบหน้าของแต่ละคนนะคะทุกคนการ shading contour มันคือการเล่นเงาอะทุกคนเราต้องนึกถึงว่าเราอยากให้หน้าเราเป็นรูปแบบประมาณไหนจะเล่นมิติยังไงเราก็เอาสีเข้มไปปิดตรงนั้นให้มันเกิดเงามากขึ้นนะคะอย่างตอนนี้หน้ามันมีแต่รองพื้นมันเนียนกริบมากๆก็จริงเมย์ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ด้วยนะแต่ว่ามันยังขาดเงาค่ะเมย์ก็เลยจะเพิ่มเงาให้กับใบหน้าของเราเพิ่มเติมเนาะอย่างจริงๆเมย์เป็นคนหน้ากลมนะคะก็ต้องรู้ตัวหน่อยว่าตัวเองหน้ากลมจริงๆเราสามารถ shading แบบปิดทั้งหน้าแบบเข้ามาอีกก็ได้แต่ว่าในขั้นตอนของการใช้เนื้อครีมเมย์จะทำแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปิดขนาดนั้นในการใช้แบบฝุ่นแทนเนาะจมูกก็ต้องสร้างเงาเช่นเดียวกันนะคะแล้วเมย์ก็จะใช้ puff cushion นะคะที่เราลงรองพื้นเมื่อสักครู่ไว้ในการเกลี่ยนะคะให้ทุกอย่างมัน blend กันมากขึ้นเนาะต่อไปนะคะเรามาเซตหน้าด้วยแป้งฝุ่นกันดีกว่าค่ะแป้งฝุ่นที่เมย์จะใช้วันนี้นะคะก็เป็นแป้งฝุ่นยุบสิวค่ะเนื่องจากเรามีสิวเยอะเราก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ค่อนข้างไม่ทำร้ายน้องสิวเราไปมากกว่านี้นะคะวันนี้เลือกใช้เป็นแป้งเชอร์นะคะอันนี้คือ Cher Oil Control Loose Powder สี Natural ค่ะจริงๆเขามีสองสีนะคะคือสี Ivory กับสี Natural อันนี้คือสี Ivory นะคะแล้วก็อันนี้สี Natural เนาะสี Natural เป็นสีที่เมย์จะใช้ในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแป้งฝุ่นที่มาจากสีธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสามารถช่วยยุบสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวได้ด้วยค่ะและตัวแป้งเชอร์นี้นะคะเป็นแป้งฝุ่นนะทุกคนซึ่งมันสำคัญมากๆแล้วก็เป็นขั้นตอนหนึ่งที่หลายคนอาจจะแบบบางทีมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วการเซตแป้งที่ดีแล้วทำให้หน้าของเราเนี่ยอยู่ทนยาวตลอดทั้งวันแล้วก็ไม่ดูหนาไม่ดูแบบ crack ง่ายระหว่างวันอย่างเงี้ยคือการใช้แป้งฝุ่นนะคะทุกคนแล้ววันนี้เมย์ใช้เป็นแป้งฝุ่นตัวนี้เพราะว่าเมย์เป็นสิวหนักมากๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เขาสามารถช่วยยุบสิวได้ด้วยเมย์ก็เลยใช้เนาะและที่สำคัญเลยตัวนี้ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้งานได้นะคะเกิดมาเพื่อคนผิวแพ้ง่ายเป็นสิวโดยเฉพาะเลยและตัวแป้งเชอตัวนี้นะคะก็คือปราศจากสารระคายเคืองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมสารกันเสียซิลิโคนแถมไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่ทำให้อุดตันผิวด้วยนะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งพัฟที่เขาให้มาหรือจะใช้เป็นแปรงในการลงก็ได้เช่นเดียวกันในวันนี้เมย์จะเลือกใช้ทั้งพัฟแล้วก็ใช้ทั้งแปรงนะคะโดยที่การใช้พัฟวันนี้เมย์จะลง T-zone แล้วก็ช่วงหน้าแก้มนะคะแล้วส่วนที่เหลือเมย์จะใช้แปรงในการลงแป้งค่ะแป้งเชอตัวนี้จริงๆช่วยควบคุมความมันได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ให้ความผิว matte ขนาดนั้นอะมันยังให้ความผิวสวยดูดีอยู่เพราะว่าเนื้อแป้งอันเนี้ยโอเคเขาช่วยคุมมันก็จริงแต่ว่าเขาช่วยกระจายแสงให้หน้ามันดูมีความเป็นธรรมชาติอะดูยังเป็นผิวจริงๆอยู่ไม่ใช่แบบแห้ง matte ไปเลยขนาดนั้นนะสำหรับคนที่อยากได้ผิวแบบธรรมชาติอยู่ไม่แห้งจนเกินไปตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะแป้งอันนี้มีสารสกัดจาก allantoin นะคะที่เป็นสารแก้แพ้จากธรรมชาติลดการระคายเคืองการแพ้ต่างๆรวมถึงมีสารสกัดจากอ้อยช่วยผิวดูแบบใส มากขึ้นต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย มีฤทธิ์ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ช่วยกันแสง blue light จากจอมือถือจอคอมต่างๆ แล้วก็ช่วยลดปัญหาสิวต่างๆ อย่างที่เมย์บอกมา แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วยนะคะสำหรับแป้งตัวนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัลแป้งฝุ่นที่ดีที่สุดจากนิตยสารสุดสัปดาห์เลยนะทุกคนเป็น the best of loose powder ซึ่งอันนี้ตลับละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขายที่ Facebook เวชสำอางเชอร์สกินแคร์นะคะ เป็นช่องทางหลักของแบรนด์เลย แล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถไปติดตามได้ที่หน้าเพจของเขาเลยนะคะ รวมถึง Shopee แล้วก็ Instagram ก็ก็คือเชอร์สกินแคร์ Official นั่นเองค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนตากันบ้างนะคะ ตาตรงนี้เดี๋ยวจะใช้สอง palette ซึ่งราคาถูกมากๆ และคนพบว่าโอ้ยน้องดี น้องสีแน่นมากๆเลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Nee Cara ตัวนี้นะคะ เป็น B Colorful นะคะ สีก็จะแบบจัดจ้านสุดในย่านนี้นะคะ ดูสิ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็น Odbo นะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่สีแน่นมากๆ ชัดมากๆ เดี๋ยววันนี้เรามาแต่งตาด้วยสอง palette นี้เป็นหลักค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมย์ใช้เป็น palette Odbo นะ ใช้สีโทนประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีออกส้มๆ เนื้อๆหน่อยเนาะ จะลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ เป็นแนวยาวเนาะ เนื่องจากเมย์เป็นคนกระบอกตาไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่ วันนี้เมย์ก็จะแต่งตาในแนวยาวเนาะ เวลาลงสีตาแบบนี้นะคะ คือเมย์ก็ tap ไปเลย แต่ว่าเมย์จะมีการแบบทั้งปรือตาแบบมองต่ำลงประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อให้เห็นเนื้อที่ในเปลือกตาของเมย์ทั้งหมด รวมถึงลืมตามองด้วยแบบตรงอะมองตรงปกติ เพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดลืมตาแล้วจะมีสีติดอยู่ที่ตามากน้อยแค่ไหน จะต้องทำการขยับสีให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงไหมเพื่อที่เวลาลืมตามาแล้วสียังมีอยู่เนาะแล้วก็เมย์ค่อยๆใช้ ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆลงนะคะ ไม่พอใจสีเข้มไม่พอค่อยๆเพิ่มเข้าไปเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสีมันอาจจะเข้มเกินไปหรือกระจุกมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะแก้ยากอะทุกคนเข้าใจลมไหมเพราะฉะนั้นค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเคาะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะต่อไปนะคะ ใช้สีนี้นะคะจะเป็นสีออกโทนส้มที่มีติดความเป็นน้ำตาลนิดนึงเนาะสำหรับสีเข้มนี้นะคะเมย์จะเน้นลงช่วงหางตานะคะ แล้วก็จะลงครั้งแรกโดยการลืมตาก่อนเนาะแบบลืมตามองตรงอะค่ะ แล้วก็ลงไว้ที่หางตาและข้อพับเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยมาด้านข้างเลย แล้วหลังจากนั้นจะค่อยๆแบบมองต่ำลงแล้วค่อยเกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง ลงเชื่อมมาขอบตาล่างเลยนะคะ ข้างที่ลงเพิ่มไปแล้วเนี่ยตาก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะต่อไปนะคะ palette เดิมเนาะเมย์ก็จะลงสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ลงคล้ายๆเดิมกับเมื่อสักครู่นี้เลย คือลงเน้นช่วงหางตานะคะ เป็นหลักก่อน โดยการลืมตาก่อนเนาะมองตรง แล้วเราก็จะเห็นว่าเราจะจิ้มประมาณไหน ใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงไปเนาะ ซึ่งเมย์จะใช้แปรงหัวเล็กนะคะ ในการลงสีเดิมเลย แต่ว่ามาลงช่วงหัวตานะคะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้อีกริบเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Stick Eyeshadow เบอร์ ศู นย์เจ็ด นะคะ เมย์จะเอามาลงช่วงเปลือกตาด้านบนเนาะแบบทาไปเลย ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้สีทองอันนี้นะคะ กับนิ้วมือของเราในการลงกลางเปลือกตาไปเลย ก็ใช้สี shimmer ตรงนี้มันจะเป็น glitter เลยแหละ มันไม่ใช่แค่ shimmer ในการลงทับอีกรอบนึง แต่ทีนี้เราจะใช้นิ้วมือเหมือนเดิมค่ะ ในการแบบกดแพ็คเข้าไปเลยนะคะ ให้มัน pop up แบบจัดๆไปเลย ต่อไปนะคะเมย์จะใช้อายแชโดว์แบบตลับแบบนี้ อันนี้ราคาไม่แรงมากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่มีโปรโมชั่นเนาะ อันนี้เป็นของ Jung Saem Mool นะคะ อันนึงจะเป็นแบบ matte อีกอันนึงจะเป็นแบบ shimmer เนาะ เมย์จะมาใช้แบบ matte ก่อนนะคะทำให้ตามันดูแบบใช้กับแปรงหัวเล็กๆนะคะ แล้วเราก็ทำตาตุยๆขึ้นมาอย่างนี้ เห็นปะใต้ตามันก็จะขึ้นมา แล้วเราก็มาลงสีให้มันเกิดเงาเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะ เน้นทำให้มันเกิดเป็นเงานะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นเส้นๆไป เพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยแนะนำเป็นแปรงที่มีความฟูนิดนึง แต่ว่ายังเล็กอยู่มีความแบบบีบอะทุกคน แต่เน้นว่าอย่าทำใหญ่มาก ถ้าทำใหญ่มากปุ๊บเนี่ยไม่ธรรมชาตินะคะ ต่อไปเมย์จะใช้แบบที่มี shimmer นะคะทำตาตุยๆเหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้แปรงที่มีความหัวเล็กนิดนึงเนาะ แล้วก็เอามาลงเน้นช่วงหัวตาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ลากมาจนถึงช่วงกลางตาด้านล่างนะคะ เฉพาะด้านล่างเนาะ ให้มันเกิดเป็นเงาแบบนี้ ต่อไปนะคะเมย์จะเขียน inliner อันนี้เมย์ใช้เป็นของ Browit by Nongchat อันละประมาณ เก้าสิบเก้า บาท ใช้เป็นสีดำนะคะ รอบนี้ จริงๆ สามารถใช้สีดำหรือใช้สี deep brown หรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้เช่นเดียวกัน เมย์จะเน้นใช้เป็น inliner แต่ต้องบอกงี้ก่อนว่า inliner บางคนก็ถ้าเขียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขียนได้ก็ก็ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยเนาะ แล้วก็ติดขนตาปลอมได้ตามใจต้องการเลยนะคะ ใครอยากจะติดฟูขนาดไหนก็ได้ หรือจะติดเป็นช่อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะกลับมาพร้อมกับตาที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อมาคือคิ้วนะคะ จริงๆแล้วคิ้วเนี่ยเมย์ก็แนะนำว่าควรกันก่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้เมย์เก็บคิ้วรกๆไว้เพื่อถ่ายคลิป how to กันคิ้วนั่นเอง ใครอยากดู how to กันคิ้วก็กด subscribe ติดตามกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับการเขียนคิ้วนะคะ เมย์จะใช้เป็นแบบฝุ่นก่อนเนาะในการวาดโครงคิ้ว ซึ่งโครงคิ้วก็คือแล้วแต่ใจจะไขว่คว้าได้เลย ส่วนตัวของเมย์วันนี้คิ้วค่อนข้างรกมากๆ จริงๆก็ไม่อยากเขียนตามทรงคิ้วนะคะ แต่ก็อาจจะต้อง following ตามทรงคิ้วที่มีอยู่เนาะเพื่อที่มันจะได้ไม่ประหลาดนั่นเอง ต่อไปนะคะเรามาใช้อายแชโดว์ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะเราจะมาไล่ดั้งกัน ทีนี้เราจะใช้แปรงที่มีความหัวใหญ่หน่อยฟูๆหน่อยนะคะ ในการ shading จมูกนั่นเอง คือบางคนอาจจะแบบพอใจแล้วกับการใช้ contour ตั้งแต่เนื้อครีม ก็ไม่ต้องทำจุดนี้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เมย์ก็จะเอาแปรงตัวเนี้ย light ในจุดที่เราต้องการเนาะให้มันเกิดมิติมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้ contour กรอบหน้า อันนี้เป็น Too Cool for School นะคะ อันนี้ก็ราคาหลักร้อยนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปว่าตอนที่เรา shading ด้วยเนื้อครีมไปอ่ะเมย์จะเน้นเฉพาะจุดใช่ไหมทีนี้พอมาเป็น contour ค่ะเมย์ก็จะมีการปัดให้แก้มมันแบบหายไปด้วยนี่แนวอย่างนี้เลยสำหรับคนที่แก้มใหญ่หน้ามีแก้มแบบเมย์เนี่ยก็ทำแบบนี้ได้นะคะแต่ใครที่หน้าไม่ได้มีเนื้อแก้มเยอะขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะคะทุกคนบางทีลงมากเกินไปอ่ะมันจะกลายเป็นแบบว่าไปใช้ชีวิตจริงอ่ะมันดูเป็นขวานฟ้าหน้าดำอ่ะทุกคนเข้าใจหรอปะมันมีแค่ตรงเนี้ยที่มันดำแต่ตรงเนี้ยมันไม่มี connecting เลยเราก็ต้องลงมาที่คอด้วยนะคะแบบใต้เหนียงแนวลายคอนะคะต่างๆต่อไปนะคะเมย์จะมาปัดแก้มกันบ้างเมย์ใช้เป็นอีกลิปนะคะอันนี้เป็นรุ่น Cheek Fit Blusher สีเบอร์ ศูนย์สาม นะคะจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะเมย์จะมาปัดเน้นหน้าแก้มนะคะตรงนี้เลยแต่ว่าจะไม่ให้ต่ำกว่าปีกจมูกเนาะต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้ที่ปัดแก้มของ Tarte อันนี้เป็นสี Captivating นะคะแต่ว่ามันเป็นไซส์เล็กนะคะทุกคนมันก็เลยราคาต่อตลับเนี่ยมันจะไม่ได้สูงขนาดนั้นแล้วเมย์ซื้อมาเป็นแพ็กเกจแบบรวมหลายอันราคามันก็เลยลดลงมาเนาะจะเป็นโทนสีส้มๆชมพูชมพูนิดนึงนะคะเนื่องจากตาเราส้มมาเนาะแต่เมื่อกี้แก้มเราชมพูไปเลยอันนี้เราก็จะเพิ่มความส้มขึ้นมาหน่อยนึงนะคะสำหรับไฮไลท์นะคะเมย์ก็ใช้ของ Tarte เหมือนกันแต่ว่านี้สีแฟนตาซีนะคะก็มาไฮไลท์ในจุดกระทบของแสงได้เลยนะคะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการทาลิปสติกค่ะวันนี้เมย์จะใช้เป็นลิปสติกอันนี้เลยแบบซองนะคะอันนี้ก็คือ Jula Herb Watermelon Magic Lip Tint ค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า lip tint แตงโมนั่นเองอันนี้เป็น three in one เลยนะคะสามารถทาได้ทั้งปากแก้มตาในหนึ่งเดียวเลยคือทาได้ครบทุกที่เลยแล้วก็เป็น lip tint เนี่ยมันจะมีความติดทนค่อนข้างหนักมากๆเลยอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะส่วนอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองค่ะอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนั่นเองอันนี้เป็นสีที่ swatch มานะคะอันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามค่ะพอแห้งแล้วเนื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อ tint แบบน้ำนะคะเกลี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยไม่เป็นจ้ำๆนะที่สำคัญกลิ่นเขาหอมมากๆเลยลิปตัวนี้อย่างที่บอกเขาเป็น lip tint ฉะนั้นแล้วมันมีความติดทนหนักมากๆซึ่งเหมาะกับการใช้ในช่วงนี้เพราะเราต้องใส่แมสตลอดเวลาจริงๆค่ะแล้วหลายคนก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเนาะลิปบางตัวมันก็ค่อนข้างติดแมสเยอะแล้วติดแมสเยอะบางทีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นอกจากแบบเราต้องเติมทั้งวันแต่บางคนพอลิปติดแมสแล้วมันเลอะหน้าด้วยเพราะแบบเราพูดนู่นนี่นั่นแมสมันก็แบบโดนนงโดนหน้าไอ้ส่วนที่มันลิปสติกติดแมสไปมันก็เลยเลอะหน้าไปด้วยเวลาถอดแมสทีกินข้าวทีก็คือแบบต้องไป touch up ก่อนซึ่งสำหรับ lip tint แตงโมตัวนี้ไม่ติดแมสนะคะแล้วเขาติดดีมากๆแต่ย้ำก่อนนะด้วยความมันเป็น tint ช่วงแรกค่ะน้องเขาจะเป็นน้ำเนื้อแบบฉ่ำๆสบายปากแต่พอรอน้องเขาแห้งทิ้งระยะเวลาแป๊บนึงเนี่ยน้องติดทนดีมากเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือที่เมทามาแล้วแล้วแห้งแล้วนะคะถูให้ดูคือสีไม่หลุดเลย เนี่ยเอากระดาษทิชชู่ถูอะน้องก็ยังอยู่ดีนะคะ ซึ่ง lip tint แตงโมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ที่เมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบมากๆ แล้วก็ค่อนข้างเหมาะกับการใช้ในช่วงที่ผ่านมามากๆจริงๆ เพราะว่ามันไม่ติดแมสหรือติดแมสแบบน้อยมากๆ จริงๆก็แอบอยากให้เขาทำแท่งใหญ่นิดนึงเนาะสีแรกเมย์จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูเนาะเมย์จะทาเป็น base ที่ปาก แล้วจะทาให้เกินขอบปากนะคะ ติดดีมากฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้เกลี่ยเนี่ยสีน้องก็จะติดเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อยๆเกลี่ยนะคะ ค่อยๆทานอกจากกลิ่นหอมแล้วเมย์ว่ามันอร่อยด้วย <laughs> อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะ ต่อมาเมย์จะใช้เบอร์ศูนย์สาม ถามว่าทำไมถึงใช้โทนส้มด้วย เพราะว่าตาเราส้มค่ะ เราก็เลยต้องพยายามให้น้องอ่ะดูมีกลิ่นอายสีส้มอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่ง อันนี้เมย์จะทาข้างในปากนะคะ lip tint แตงโมนี้ราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็ beauty shop ทั่วประเทศไทยเลยเนาะสำหรับสีแดงนะคะ เมย์จะค่อยๆเกลี่ยแบบทาข้างในก่อน แล้วก็จะเน้นเป็นจุดๆไปนะคะสำหรับเมย์เดี๋ยวจะใช้อายแชโดว์เพิ่มเติมเนาะ จะใช้สีเหลืองตรงนี้เลยค่ะ เกลี่ยขอบปากเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ย้ำว่านิดหน่อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดู finish look ลุคนี้กันเลยดีกว่าจ้าชาดา finish look มาแล้วนะคะทุกคนเป็นไงล่ะอืม สวยไหมอ้าบอกเลยว่าเมย์เองก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรแบบนี้เต็ม full steam ขนาดนี้มาสักพักแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นเมคอัพที่สวยแล้วก็ดี มากๆ ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ พร้อมกับเทคนิคแน่นจริงๆ รับรองว่าเอาไปฝึกแต่งตามกันได้ เอาเทคนิคไปใช้กันได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เครื่องสำอางทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเครื่องสำอางราคาประหยัดสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ในร้านสะดวกซื้อเอง ในช็อปออนไลน์ก็มีเช่นเดียวกัน สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลองตามตามรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อน หวังว่าจะชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์กันเยอะๆแชร์กันเยอะๆคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะ อยากได้ how to look อะไรอีกคอมเมนต์มาอยากได้รีวิวอะไรอีกบอกมานะคะ ฝากติดตามคลิปอื่นรวมถึงคลิป vlog ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ